สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมโอโน่เกรียงไกรคำมั่นครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการผสมปุ๋ย แบล็คแคท นะครับสำหรับท่านที่สั่งไปใช้แบบถังฉีดพ่นแบบ 20 ลิตรแบบนี้นะครับ ในการใช้เราจะใช้แบบไหนผสมแบบไหนเพื่อที่จะเก็บนะครับในเรื่องของ ปุ๋ยไว้ใช้ในรอบต่อไปแบบยาวๆนะครับท่านผู้ชมครับ อันดับแรกที่ท่านต้องเตรียมครับ นั่นก็คือน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มสะอาดนะครับ แล้วก็ขวดเปล่านะครับ ขวดอะไรก็ได้ อันนี้เป็นขวดแบล็คแคทที่ผมใช้แล้วมันเหลือนะครับมันไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็เลยนำมาใช้งานนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ แบบนี้แล้วก็มีปุ๋ยแบล็คแคทชนิดผง แล้วก็ปุ๋ยแบล็คแคทชนิดน้ำนะครับ สิ่งที่ต้องทำนั่นก็คือนะครับ ตวงน้ำนะครับ น้ำเปล่าที่เป็นน้ำสะอาดนะครับ ที่เราซื้อจากร้าน ที่เขาจำหน่ายนะครับ น้ำสะอาดแบบจริงๆนะครับ ที่ผ่านการกรองผ่านการฆ่าเชื้อนะครับ ตวงใส่ขวดแบบนี้นะครับ ให้ได้1ลิตรนะครับท่านผู้ชม ให้ได้ปริมาณ1ลิตร แบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมเราเอาแบล็คแคทชนิดผงนะครับ ทั้งกระปุกเลย นะครับ ทั้งกระปุกแบบนี้นะครับ ผสมลงไปในน้ำ1ลิตรแบบนี้นะครับต้องดูดีๆนะครับ ข้างในจะมีซองกันชื้นนะครับ ให้เอาซองกันชื้นตัวนี้ออกก่อน นี่ครับซองแบบนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยนะ อันนี้คือซองกันชื้นนะครับ หลังจากนั้นเราเท ปุ๋ยแบล็คแคทนะครับ ชนิดผงทั้งกระปุกเลยนะครับ เนี่ยลงไปในน้ำ1ลิตร แบบนี้นะครับ เทให้หมดเลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็ปิดฝา แบบนี้แล้วก็เขย่าครับท่านผู้ชม แบบนี้ครับ ทีนี้ปุ๋ยแบล็คแคทชนิดผงก็จะอยู่ในน้ำแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นวิธีใช้นะครับ ในอัตราส่วนที่เข้มข้นนะครับ เวลาที่เราเอาไปใช้นะครับ ในอัตราส่วนเข้มข้นนะครับ ถ้าเอาไปฟื้นฟูแนะนำว่าใช้ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ถ้าเอาไปใช้แบบบำรุงธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ใช้ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันจะได้หมดพร้อมกันครับท่านผู้ชมครับ นี่คือวิธีการใช้วิธีการผสมปุ๋ยแบล็คแคทครับท่านผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ